สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สาธาโรหรือสาไพ่ยิปซีเนาะ สำหรับคลิปนี้สาก็จะมาทำนายดวงนะคะ รายเดือนของชาวราศีตุลนะ ราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกา มาดูกันสิว่าชาวราศีตุล ในรอบ เดือนพฤศจิกาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งพฤศจิกานี้ก็เป็นเดือน ใกล้ๆปลายปีแล้วเนาะ แป๊บๆก็จะปีใหม่ละ <coughs> นะคะ มาดูซิว่า เดือนนี้ชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ท่านใดจะดูลัคนาก็ได้นะคะ ดูราศีก็ได้หรือว่าดูทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ ซึ่งการทำนายดวงนี้เป็นดวงโดยรวมโดยกว้างอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ ดูอย่างมีสตินะคะ เดี๋ยวสาขออนุญาตสับไพ่แล้วก็จะหยิบไพ่แทนชาวราศีตุลนะคะ 10 ใบค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อีกใบหนึ่งค่ะ 10 โอเค <coughs> ท่านใดที่เข้ามาชมนะคะ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ มาดูกันเลยชาวราศีตุลไพ่ใบแรก ว้าว Temperance เลยค่ะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจะดีขึ้น เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แล้วมาถึง Wheel of Fortune โห สองไพ่สองใบนี้เป็นไพ่ใหญ่ทั้งคู่นะคะ อิทธิพลค่อนข้างจะแรงเนาะ King of Wands ค่ะ อ๋อ Page of Cups นะคะ ว้าว Empress นะคะ 2 เหรียญ 1 เหรียญ Magician ค่ะ Queen of Wands สุดท้ายได้ไพ่ 7 เหรียญค่ะ โอเค ไพ่คุณค่อนข้างจะสวยมากเลยนะคะ ชาวราศีตุลโดยเฉพาะไพ่2ใบเนาะ 2-3 ใบแรกน่ะ บอกว่าจริงๆคุณมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ Temperance กับ Wheel of Fortune ก็คือกงล้อแห่งโชคชะตาหมุนพาให้คุณเปลี่ยนไปเป็นในทางที่ดีขึ้นนะคะ แต่คุณจะต้องมีการเปลี่ยน ในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณต้องเปลี่ยนอะไรสักอย่าง และเปลี่ยนไปแล้วถามว่าดีขึ้นไหม มันเป็นโชคชะตาของคุณหรือว่ากงล้อ โชคชะตาของคุณที่จะนำพาชีวิตทำให้คุณต้องเปลี่ยน คุณต้องเปลี่ยนและเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นไหม ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น นะคะ ดีขึ้นในเรื่องอะไรบ้างนะคะ มาดูกัน ในเรื่องของการงาน งานคุณจริงๆ คุณก็มีงานที่มั่นคงอยู่แล้วนะคะ งานมั่นคง งานที่ต่อยอดได้ งานที่อะไรเงี้ย แต่เรื่องอารมณ์ความรู้สึกของคุณบางที อารมณ์ความรู้สึกของคุณเป็นแบบเด็กๆ เด็กๆ บางทีอาจจะมีแบบ งองแงงงองแงงบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะ <coughs> คุณเป็นคนที่มีความ เพียบพร้อมอะ มีพื้นฐานเดิมของคุณเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมอยู่แล้วไพ่ Empress ขึ้นมาเนาะเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมนะคะ แต่คุณมีปัญหาเรื่องเงินหน่อยเนาะ เรื่องเงินบางทีคุณต้องหมุนเงินแบบหมุนจนมือเป็นระวิงอะหมุนเงินนะในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณต้องหมุนเงินบ้างนะคะ หมุนเงิน แต่ว่าจะมี เขาบอกว่าโอกาสคุณมีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามือนะ มีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามือนะ บางทีโอกาสนั้นได้มาโดยที่ไม่ตั้งใจนะคะ เนี่ยมีไพ่ Magician ขึ้นมา บอกว่าโอกาสที่จะมีเงินเข้ามือโอกาสที่จะได้มานะ เดี๋ยวขอไป อ่ะไพ่ Magician ปาฏิหาริย์อาจจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเรื่องของการงานจริงๆ งานคุณก็เด่นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คุณต้องรู้จักบริหารจัดการเรื่องเงินเนาะ หลักๆพอสุดท้ายมาคุยเรื่องเงิน ต้องรู้จักบริหารจัดการเรื่องเงิน เดี๋ยวมาดูกันว่า ไพ่การงาน <coughs> การงานไพ่ทางได้ Queen King of Wands Queen of Wands นะคะ ดูซิว่า เป็นอย่างไรบ้าง การงานของคุณเนาะ ขอเพียงนะ งานของคุณดีมั่นคงอยู่แล้ว ขอเพียงคุณแบบ ทำอะไรด้วยความมีสติใจเย็นนะคะ ใจเย็นเนาะไม่ใช่ทำโดยที่แบบ สู้แบบ Nine of Swords ไปโดยแบบไม่สนใจอะไรเลย คุณต้องแบบ slow slow ช้าๆมาหน่อยนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องวิตกกังวลเยอะนะคะ แล้วก็มันจะมีทางออกอยู่ แต่คุณเหมือนปิดหูปิดตาในเรื่องของการงานเนาะ จริงๆ การงานคุณน่ะดีอยู่แล้วนะ เพียงแต่คุณบางทีบางอย่างคุณทำโดยที่คุณทำด้วยความไม่รอบคอบ คิดไม่รอบคอบอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็วิตกกังวลมากเกินไป หรือบางทีบางอย่างมันมี ทางออกแต่คุณเหมือน ไม่มองทางนั้นอะในเรื่องของการงานนะ คุณเหมือนกับบอกว่า <coughs> ไม่มอง จริงๆ คุณมีทางออกที่ดีนะ ก็ปล่อยให้นะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตาม วัฏจักรของชีวิตหรือว่ากงล้อแห่งโชคชะตาดูนะคะ มันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นจริงๆ เพราะว่า มีไพ่ขึ้นมา มาดูเรื่องการเงิน เห็นไหมคะ การเงินของคุณเนาะ คุณอะเป็นคนที่ชอบจับจ่ายใช้สอยแต่งตัวสวยๆ สวย เนี่ย สวยแบบ เหมือนทำตัวให้มันสวยไพ่เก้าเหรียญคือสวยเชิด <laughs> เลิศ นะคะ ประมาณนี้สวย สวยนะคะ คือคุณชอบแต่งตัวสวยๆ มีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้บางทีใครมาเตือนหรืออะไรคุณก็ไม่ฟังนะคะทำให้คุณ รู้สึกว่าจริงๆอ่ะคุณต้องรู้จักประหยัดแล้วก็มัธยัสถ์นะเก็บเงินมากกว่านี้นะคุณถึงจะอยู่รอดในสถานการณ์แบบนี้ไม่งั้นคุณจะหมุนเงินเป็นระวิงเนาะเหมือนกับว่าโอเคแต่งตัวสวยงามได้แต่ก็อยู่ในขอบในเขตนะคะไม่งั้นคุณก็จะหมุนเงินอย่างเงี้ยแหละต้องให้รู้จักเรื่องของการบริหารจัดการเงินนะคะคุณถึงจะไปรอดนะ โอเคมาดู โชคลาภหน่อย โชคลาภเหรอ โชคลาภ <coughs> โชคลาภถ้าจะได้นะ ได้จากความฝันนะ โชคลาภถ้าจะได้จากความฝันหรืออาจจะไม่ได้เลย <laughs> นะคะ โชคลาภจริงถ้ามองอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าคุณทำงานหนักคุณถึงจะมีโชคมีลาภเนาะ ถ้าคุณไม่ทำงานคุณก็ไม่ได้ คุณจะไปรอแบบ ไปเอามาโดยที่แบบเฮ้ยไม่ต้องลงทุนอะไรอ่ะ มันก็ยากอยู่ พอไพ่อย่างนี้ขึ้นมา โชคลาภจะมาจากเรื่องของคุณต้องทำงาน ทำงานอย่างหนักคุณถึงจะได้ นะคะ มาดูเรื่องสุขภาพหน่อย สุขภาพนะคะ สุขภาพของคุณในเดือนนี้นะ มองดูสุขภาพของคุณนะ จริงๆ สุขภาพให้ระวังเรื่องข้อขาข้อเข่านะ ข้อขาข้อเข่าอาจจะมีปัญหาได้นะคะ อาจจะ น้ำหนักตัวเกินอะไรพวกเนี้ยนะคะ น้ำหนักเยอะเกินอะไรเงี้ยนะคะ ปัญหาข้อขาข้อเข่านะคะ นะ ให้ระวัง มาดูในเรื่องของความรักค่ะ เก็บก่อน ดูเรื่องของความรักคนโสดนะ คนโสดจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ในเรื่องของความรักมาดูซิชาวราศีตุล คนโสดจะมีคนเข้ามาจีบคุณนะ อยู่นะ คุณต้องมีการเปลี่ยนแปลง <laughs> คนโสดเขาบอกว่าให้คุณเคลียร์พลังงานที่มันไม่ดี เวลามันจะเคลียร์สิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวคุณ พลังงานที่ไม่ดี แล้วจะมีคนเข้ามาจีบคุณนะ มาจีบคุณแล้วก็บอกว่าให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ให้ดูแล ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆไปทีละสเต็ปทีละขั้นตอนนะ จะมีคนเข้ามาหาคุณแหละ นะ คนโสดก็ลองดูนะคะอ่ะคนที่มีคนคุยค่ะ คนที่มีคนคุยนะ คนที่มีคนคุยเขาบอกว่า คนที่มีคนคุยชาวราศีตุลนะเขาบอกว่า บางทีต้อง ให้คิดถึงกันบ้าง ให้โทรหากันบ้างนะคะ New Love คนที่เข้ามาก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นความรัก เป็นรักครั้งใหม่ เป็นรัก แรกหรือ <laughs> อะไรเงี้ย เหมือนเป็นรักใหม่ๆนะคะ แล้วก็ให้คอยดูแลช่วยเหลือกันนะคะ คนเนี้ยก็จะเหมือน support การดูแลช่วยเหลือกันมากกว่านะคะ คนที่มีคนคุยนะ อ่ะ ต่อไปมาดูคนที่ มีคู่แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนที่มีคู่แล้วนะคะ ชาวราศีตุล ชาวราศีตุลคนที่มีคู่แล้วเขาบอกว่า เวลามันจะทำให้ มีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีออกจากตัวเยียวยา นะ แล้วก็ คุณก็จะเรียนรู้ว่า จะทำอย่างไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ คนที่มีคู่เนาะ เหมือนกับว่า เปิดใจคุยกัน มีเรื่องอะไรคุยกันนะ บางทีการใช้ชีวิตคู่มันต้องมีทั้งการให้การรับนะคะ ด้วยพลังงานนะคะ ด้วยพลังงานที่เข้ามาในตัวคุณคู่ของคุณนะคะ ฉะนั้นบางทีอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้าง มีอะไรบ้าง แต่ก็มีอะไรก็เปิดใจคุยกันนะ บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดี ที่คุยกันแล้วมันไม่ดีก็ไม่ต้องคุยนะคะ ปิดไปเลย ผ่านไป คุยแต่สิ่งที่ดีๆ และแก้ไขในสิ่งที่แบบ มันผิดพลาดแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ แล้วคุณจะเจอสิ่งที่ คุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆกลับมานะ โอเค นี่คือของชาวราศีตุลนะคะ ไพ่รายเดือนของชาวราศีตุลเป็นการทำนายดวงนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ